มาแล้ว มาแล้ว อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอแล้ว โอ้โหในที่สุดไม่ก็พอ ผมขอแนะนำ FDC Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณได้ซื้ออีกมากมาย All Star King Legacy กด Game Pass กดผลแบบ Blox Fruits แบบต่างๆอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับหายไป 4-5 วันนะครับมีใครคิดถึงเปล่า ไม่น่ามีนะโอเคครับก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้ สุ่มเซอร์ไพรส์นะครับที่โลก2นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะก็จะมาสุ่มที่โลก3นะครับตอนนี้ก็ฟาร์มนี่มาประมาณ 3-4 วันนะครับก็ใกล้ตันแล้วเนาะโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า ประมาณ 4,000 candy ป่ะถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่ candy ครับบอลอ้าวมีแค่ 3,172 นะเอาผมนึกว่ามี 4,000 ก็ ใครที่อยากหาร้านรับฟาร์ม นะครับผมขอแนะนำร้านลาวาบัคได้เลย นะครับจริงๆรหัสนี้ผมก็ไปจ้างฟาร์มมาเหมือนกัน นะ ร้านลาวาบัคนะครับ ฟาร์มรับบริการรับฟาร์มเวลนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอย่าลืม ไปใช้บริการกัน นะครับจริงๆผมก็ใช้บริการกันนะรหัสนี้นะแต่ใช้ไปประมาณ200-300เวลนะครับราคาเวลละ 0.5 นะครับ ครับอย่าลืมใช้บริการลิงก์ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า 3,000 นะครับมาดูดิว่าจะได้อะไรบ้างนะครับในนี้ โลก2เราไม่ได้ที่หาเลือดดำเลยนะครับเฮ้ย Golden Sun Hat เหรอเฮ้ย หมวกอย่างเท่ สุ่มอันแรกก็โชคดีแล้วได้ Golden Sun Hat นะครับ มีคนถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าอีเวนต์จบเนี่ยจะหายไหมผมว่าหายนะครับน่าจะหายนะครับเพราะว่าตอน candy มาก็หายนะอันนี้ก็น่าจะหายนะครับ เทียบเราได้ตังค์นะครับรอบแรกเราดูรอบที่2เฮ้ยได้หมูได้ bear ear what ดวงดีใช่ไหมเนี่ยเราดวงดีใช่ไหมเนี่ยเอ้ย bear ear ผมเคยใส่แล้วงั้นเดี๋ยวผมไม่ใส่แล้วกัน โอเคสุ่มต่อเลย อ่ะ รี stack อะไรไม่รี คูณ20 นาทีนะครับโอเคจะได้ฟาร์มให้ตัน เงินเหมือนเดิมครับเราได้เงิน2รอบแล้ว fragment ผมมีจะหมื่นแล้วรหัสนี้แทบไม่เคยลงดันเลยนะ <laughs> สุ่มอย่างเดียวสุ่มล้วนๆเลยนะครับ โอเคอีก500นี่10,000แล้วนะ เงินรอบที่3นะครับ EXP คูณ2โอเค EXP คูณ2กับเงินเอ้ยกับ fragment แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ item นะครับก็ดีเลยนะ item ของใส่เงินอีกแล้วเอาเงินอีกแล้วไปต่อไม่รอแล้วอ้าวเงิน ต่อเลย เงินอ่ะเงินเข้าไปอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บหีบกันเผื่อดวงดี เก็บมีคนมาเมนว่าพี่ยับผมสุ่มทีเดียวไอ้นี้ได้ผลมังกรได้ผลสายฟ้า มันมีจริงเหรอวะผลมังกรผลสายฟ้าในนี้ ไม่เคยเจอผลเกินราคา1 ล้านเลยเฮ้ย โอ้เช็ด มา เอ้า วัดผม skill โดนไอ้ผีอย่างเนี้ยโอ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 ้ย มานี่ดิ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  นี่อ่ะ ตายซะ เกต่อเลย ขอผลแลๆได้ไหมโอ้ ผลปีศาจแบบผลโหดอะไรเงี้ย อ๋อคลิปนี้เดี๋ยวมีคนพี่ยับไหนบอกจะสุ่มผลปีศาจทุกผลไอ้ทุกคลิป คลิปนี้ก็มีสุ่มนะครับแต่ว่าอยู่ท้ายคลิปนะครับ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ของดีวะ อ่ะ40 นาทีแล้ว เฮ้ยมันมีจริงเหรอวะผลเกินราคาเกินล้านอ่ะ โอ้ย essence ตีบอสไม่ออกเลยเงิน fragment นะครบ10,000ละ fragment ดีดี fragment เยอะๆจะได้ re stat เอาให้จริงก็เอาพูดยิ่งพูดยิ่งได้เว้ย พอแล้ว พอแล้วก็พอดีว่างนอนสอนง่าย มาแล้วครับผลแรกผลควันโอ้ย ต่อเลย คูณ2โอเค คูณ2ถือว่าใช้ได้คูณ2พูดปุ๊บแม่งให้ไม่หยุด ขอผลปีศาจ คูณ2ขอคูณ2ให้ผลปีศาจเฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ผลแรกของเรา นี่คือผลปีศาจที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเล่น Roblox แบบ Blox Fruits มา สุ่มเซอร์ไพรส์ได้ผล Gravity Fruit ไม่ได้ไม่ได้ต้องถ่ายรูปไว้ก่อน ต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงนะครับ โอเคมาสุ่มต่อ ในที่สุดก็ได้ผลดี เหมือนแบบเจ้าของ Blox Fruits แบบมันได้ยินผมบ่นมั้ง บ่นอะไรก็เลยให้ผลดีมันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ขออีกได้ปะ ขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมผมถาม เฮ้ย ไม่ได้ โอ้ยลองสุ่มจากข้างหลังดูอ่ะมันกดได้ไหม กดไม่ถึง นึกว่าจะบั๊กกดถึง ต่อเลยเดี๋ยวชิง fragment fragment มีจะ12,000แล้วเอา กิโลฟุตนะครับโอ้โหก็ถือว่าเกลืออยู่นะโยนทิ้งดีกว่าเอ้ยคลิปนี้ได้ผลดีได้ผลไม่เหมือนกันเว้ยคลิปที่แล้วแม่งผลสปินเต็มไปหมด คลิปนี้ได้ผลดีคลิปนี้ได้ผลดีไปต่อไม่รอแล้วครับผมไปแล้วครับ เอ้ย อะไรเนี่ย ผลปีศาจโอ้ fragment จะ13,000แล้ว อ้าวเอาเข้าไป เอาเข้าไปครับ อ้าวเงินอีกแล้ว คูณ2 2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เอ้า fragment ไอคลิปนี้ fragment เยอะแปลกๆเว้ย เงิน fragment โอเค ได้เยอะจริงแหละ คูณ2 10 นาที fragment อ้าว ขออีกสักผลได้ไหมเนี่ยเหลือ400เนี่ยขอผลหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวเราสุ่มบนหัวดูเอาโดนไม่ติด ฮึบอ่ะ มา Hello Essence ชิ้นแรกนะครับ Hello Essence ชิ้นแรกของเรา มาสักที มันโยนได้ไหมมันโยนไม่ได้นะครับโอเค สุ่มต่อเลย ได้ Legendary นึกว่าจะไม่ได้เนี่ย สุ่มไปเกือบ 3,000 fragment อีกแล้วอะไรอ่ะคลิปนี้เงินเยอะแต่ fragment เยอะมาก fragment เยอะจริงๆครับคลิปนี้ คูณ2มา fragment อีกแล้ว โอเคนะคลิปนี้เราได้ผล Gravity นะครับแล้วก็ได้Hello Essence นะครับอย่าโอ้ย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  เดี๋ยวไปกดใช้กันแต่ผมไม่ตีนะกดใช้อย่างเดียว แต่ผมไม่ตีนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เกาะสุ่มผลนะครับแล้วกลับมาเจอกันครับ มาถึงแล้ว เราจะไม่พูดอะไรเยอะครับเราไปสุ่มเลย มา ผลปีศาจในคลิปนี้ก็คือ ผลยางนะโอเคครับปิดครับปิดเอ๊ะผลยางสีนี้เหรอวะ ลำเอ้ยผลสายฟ้า ไม่ใช่ผลยางผลสายฟ้า โอ้ผมอ่านผิด นึกว่า rubber นะอันนี้คือผลสายฟ้านะครับได้ผลดีว่ะ ได้ผล gravity กับผลสายฟ้าโอ้ยเกมนี้มันโคตรดี เกม Blox Fruits มันรักผมเว้ยทุกคนเชื่อผมปะ เกมโคตรดีครับเวลาสุ่มได้ของดีก็ชมเกมดีเว้ยพอแบบได้ของกากก็ด่า โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำการเก็บเอาไว้นะครับ เอ้าผมมี gravity อยู่นั่นเลย ก็กินแม่งเลยครับรออะไรล่ะ โอ้ผมมีผล gravity แล้วโอเคผมคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับผมเย่